อันนี้ไหม้เบิดเนาะ ตะกร้าก็ได้เนาะพี่น้อง สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับปูนากับบรรยากาศสวยๆ เนาะพี่น้อง สาวปูก็มาแต่ หาก็มาแต่ซื้อน้ำมันอยู่บ้านหลัก 35 เนาะ ก็ฟ้าวไปแต่เดิกเนาะพี่น้อง คิดว่าสิบ่มีน้ำมันก็มีจบเจือเนาะพี่น้อง แต่ว่ามาฮอดนาเนาะพี่น้อง จักรโปมน้ำก็ตายคือเก่า ก็ยังแบบว่า มื้อน่ะหาซ่อมได้ แต่ว่ามื้อนี้หาเอาลงไปติดอยู่ห้วยอะ ตายเลยเนาะพี่น้อง สาวปูก็ซื้อน้ำมันมาใส่ หวังว่าสิโปมน้ำขึ้นมาใส่ไฮ่นาเนาะพี่น้อง ให้ใส่กล้าเนาะ แต่น้ำมัน 100,000 เนาะ ก็ได้บ่หลายเนาะ พี่น้อง สาวปูสิพามาเบิ่งกล้าเนาะ ฝนบ่ตกหลายมื้อหลายเว็น เฮ็ดให้กล้าเหี่ยวเซาเนาะ คิดว่าสิโปมน้ำขึ้นมาใส่ตะกร้าเนาะ ปะจักกะตายคือเก่านะพี่น้อง เบิ่งขี้ดินควันกุ้มๆ เนาะนี่ นี่ เสียหายหลายเติบเนาะ เบิ่งสภาพดินเนาะพี่น้อง นี่แล้วนาโคกนาโนนเนาะ แดดมา แดดกะแดดเนาะ ฝนกะบ่ตกเนาะ ฝนกะตกแต่บ่อนอื่นเนาะ เฮ็ดให้กล้าเหี่ยวเซาเนาะพี่น้อง ตายเบิดนี่ คันฝนตกไปเนาะ อันนี้ยังส่ำนี่เนาะพี่น้อง ไฮ่นี้ถือว่าโอเคอยู่ ไฮ่นี้เนาะ กะตายเป็นบางส่วนเนาะ บัดไฮ่นาที่ดำแล้วเนาะนี่ ดำกะดำได้สองสามไฮ่เนาะ นั่นแหละสาเหตุบ่มีน้ำพี่น้อง เบิ่งดินแตกเหือบมะงุมมะงาง ฝนบ่ตกหลายมื้อหลายเว็นเนาะ ขี้ดินควันกุ้มๆ ขี้ฝุ่นไงง่องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตะกร้าตัวเอง โอ้ย เบิดกำลังใจเนาะ เบิดหลายตาเติบผู้ ตาน่ะกะแม่นเนาะพี่น้อง ว้า ขนาดยามเช้าๆ ได้นี่ยังยุบเบิดเนาะนี่ โพดว่าแห้งแล้งเนาะ นาฝั่งเบิ่งนา จักหน่อยสาวปูสิพาไปเบิ่งนาเขาเจ้าเนาะพี่น้อง เบิ่งสภาพตะกร้าของเจ้าของเนาะ เบิ่งนี่เนาะนี่ แห้งเบิดเนาะนี่ ไหม้อีหลีโลเนาะ ดินแห้งดินโคเนาะ ฝนบ่ตกหลายมื้อนี่ เป็นจั่งซี้เนาะพี่น้อง ตะกร้าสะปูกะบ่ได้ลงมาเบิ่งหลายมื้อเลยเนาะ มีแต่ไปเลี้ยงแต่งัว ป้า ลงมาเบิ่งบัดนี้ไหม้เบิดเนาะ ตะกร้าก็ได้เนาะพี่น้อง ป้า เบิ่งสภาพบ่เป็นตาเบิ่งเลยเนาะ กูดต้องย่องอยู่นี่ ฮากมันตายไปเลยก็แล้วไปเลยค่ะนี่เนาะ เฮ็ดได้บัดนี้ จักแอบแยบ ดำนาก็ได้แต่หนึ่งไฮ่เนาะ สองไฮ่ สองไฮ่ สองไฮ่น้อย สาม สี่ ห้าไฮ่เนาะพี่น้อง มีแต่ไฮ่กระปอกกระแป๊กเนาะ นี่น่ะ ก้าที่ลกไปดำกะ แต่ก้าตัวนี้ก็ยังงามอยู่เนาะพี่น้อง ลกไปดำทอดแต่ส่ำนี้เนาะ มาเบิ่งก้าที่หว่านใหม่นะ ไหม้เลยตัวนี้ก็ได้เนาะ บ่เหลือเลย เป็นอะไรชาวนาบัด กุ้มใจเติบเนาะ อันปุ๋ยกะแพง น้ำมันกะแพง ฝนก็บ่ตกอีก วิกฤตหนักเนาะ น้ำก็บ่มีสิดำอีก จักบมน้ำตายเรียบร้อยเนาะ หมุ่นอุ้ยปุ้ยพอ หญ้าอยู่เทิงคันบัดเขียวเนาะ เลี้ยวเบิ่งอยู่ไฮ่นาบัดกะแยเบิดพอ โป๊ดโตเจ้า แดดเผาไหม้เนาะ สิพามาเบิ่งตะกร้าบ่อนนี้เนาะ เจอวิกฤตหนักเติบเนาะ อันนี้ก็คือเขตนาของสาวปูเนาะ ฮอดแต่ในตะกร้านี่ซื่อๆเนาะ แต่ว่าสิพามาเบิ่งก้าที่ตายเนาะ บ่ได้มีแต่นาสาวปูดอกเนาะ นี่นะ เพิ่นโปมน้ำขึ้นมาใส่เนาะ ดินเพิ่นก็สิสุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ดินก็ยังสุ่มอยู่นี่ นี่เนาะ ก้าเพิ่น อยู่ทางลุ่มมันงามเนาะ ดินสุ่มพุ้นนะ มันสิงามเนาะ มันงามเป็นเขตเนาะ ກ້າມັນຂະແຍແດດເລີຍບາດນີ້ ມັນຝົນຕົກມາໃສ່ກໍເພື່ອຊິຟັກພື້ນເນາະ. ແອບແຍບອັນນີ້ກໍແລ້ວ. ດຳນາພັດດຳນາຕາກແດດ ກ່ຽວເຂົ້າໜ້າຊິກ່ຽວເຂົ້າຕາກຝົນເນາະ. ສະພາບອາກາດມັນເລີ່ມເປັນໄປປ່ຽນແປງແຮງເນາະ. ອັນໃດທີ່ບໍ່ເຄີຍເຫັນກໍໄດ້ເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແນມເບິ່ງທາງໃດກະດິນແຕກເຫີບເນາະ ຄວັນກຸ້ມໆ. ເຫັນຕະກ້າເຈົ້າຂອງແລເມື່ອຍລົງກັບບ່ອນເນາະ. ນ້ຳໃນພາຍກະບົກລົງລຽບຮ້ອຍເນາະ. ຊິພາລົງໄປເບິ່ງນ້ຳຢູ່ຫ້ວຍວ່າຍັງສ່ຳໃດເນາະ. ດິນແຕກເຫີບເນາະ. ທຳອິດຊິຈູບນ້ຳຂຶ້ນມາຫົດເຂົ້າເນາະ ຫົດເຂົ້າແລ້ວກະຊິຫົດກ້າເນາະ. ບາດແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຫົດຊ້ຳເນາະ. ຊິພາລົງຫ້ວຍໄດ້ບັດນີ້. ນ້ຳໃນຫ້ວຍກໍມີບໍ່ຫຼາຍເນາະ ມີແຕ່ສ່ຳນີ້. ຕາຍອີກແລ້ວ ຈັກກໍໄດ້.
ຕາຍ ໂທໄປບໍ່ຮັບ ຫາຊື້ມາທຽນ.
ເພິ່ນວ່າຕິດຢູ່ຖຽງຍັງໄດ້ຢູ່ເນາະ ບາດເອົາລົງມາສູບນ້ຳແທ້ໆ ບັດຕາຍເນາະ ຕາຍອີກແລ້ວ. ແລ້ວຈັກອີຫ່າງເນາະ. ຫ້ວຍອັນນີ້ກໍໄຫຼມາແຕ່ຫ້ວຍຍາງພຸ້ນເນາະ ໄຫຼມາໃສ່ຫ້ວຍນາຂອງສະປູເນາະ. ຈັກກະທ່ຽວແປງ ທ່ຽວມ້າງ ທ່ຽວເພຢູ່.
โอ้ย ไฟคือตอกในเยอะ
เจ้าว่ามันอยากอาบน้ำจัก โยนลงน้ำดู เจ้าว่ามันสิคืน <laughs> โอ้ย เมื่อย เมื่อยแต่ซ่อมเลย ซ่อมเลยกะเพ ซ่อมเลยกะเพเนาะ บาดนี้คือสิแอมแยบเลย ตายเสร็จหมักดองๆ เลยเนาะ สาวปูก็สิได้ขึ้นเมือเนาะบัดนี้ เพราะว่าสวยสิไปเลี้ยงงัวแล้วเนาะ เพิ่นแปลงผู้เดียวเพิ่นก็เนาะ เมือปะอีพุแหละ ให้ลาวแปลงกับจักรลาวผู้เดียวแล้วนั่นแหละเนาะ ตะเว็นก็จนออกเลยเนาะ แหมอีหลีอีหลอเนาะ ขนาด 8 โมงยังแหมส่ำนี้เนาะ คิดเบิ่ง 11 12 โมง บ่าย 1 เนาะพี่น้อง แหมแฮงเนาะ ตอนไปเลี้ยงงัวแฮงแดด ตกมายังก็เบิ่งหนองกะ มีแต่หญ้าปกคลุมเนาะ หนองที่ปล่อยปลากันเหลือน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย เมื่อยนำเด้ ปู้ ตายเป็นจุดเป็นจุดเนาะ เหี่ยวแห้งเนาะ เนี่ย ขนาดยามมื้อเช้ายังส่ำนี่ ป้า คันตอนแลงที่สิส่ำใดเนาะ มาเบิ่งตะกร้าสาวเตยเนาะบัดนี้ กะแดดไหม้คือกันเนาะ ใครแน่เพิ่นยังมีเป็นจักรโปมน้ำโปมขึ้นมาอยู่เนาะ ของเพิ่นก็ยังบ่ตายเนาะ เป็นจักรของแท้เนาะพี่น้องอะ เอาละพ่อแม่พี่น้อง คลิปสาวปูก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดีพี่น้อง